คาทัศน์พร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัศน์จัดให้ได้ไปต่อและต้องขอบคุณนะครับ อุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของขออภัยครับสนับสนุนรายการศึกเพชรยินดีนะครับศึกเพชรยินดีขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับ
ตามกันต่อนะครับยกที่3ภาคที่2ครับแดงสถานฟ้าน้ำเงินเมืองลาวภาค2จะจบลงแบบไหนไฟแรกนี่ซัดกันที่รังสิตมวยมันวันศุกร์สถานฟ้าเจ้าของฉายาเพื่อนโปรโมเตอร์เฉือนชนะไว้เขี่ยล่างหมัดต่อยท้อง วงในขึ้นคอได้ยังตีไม่ได้กรรมการธงชัยเลยแยกครับ
ดูครับมาเดินเร็วแล้วครับโอ้โหจิ้มลำตัวครับหวังจะทอนพละกำลังพี่แจ็คเลย พี่แจ็คนิ่งโอ้โห เควียงศอกมาอย่างนี้เลยครับเมืองลาวนายจับมาตีไม่ได้ครับกรรมการธงชัยแกะแยกมากลางเวทีติดเข้าไปเมืองลาว
ออกกว้างเลยนะครับทางด้านเมืองลาวครับ เหวี่ยงมาจากนู่นนะครับนครพนมโอ้โหหมัดแต่ถ้าโดนเต็มๆนี่เจ็บเลยนะครับซ้ายหน้าดีดเข้าไปครับ เมืองลาวเดินตัดเวทีโอ้โหต่อยท้องว่าแกต่อยท้องแรงเลยครับกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหมาแต่ แดงพี่แจ็คแกมีย่อย่นย่อ ผ่อนหนักเป็นเบา แต่อย่ารับเยอะพี่แจ็คอย่ารับเยอะเมืองลาวดูครับแม่ค้ำโอ้โหอย่างกับพีระเขาทรายดูครับแม่จิ้มปุ๊บแตะ โอ้โหดู ตอนนี้ นี่ครับเหมือนจะเกิดอุบัติเหตุกระจับน่าจะมีปัญหาแหละครับของเมืองลาวลงไปแก้ไขสถานการณ์ก่อนครับตอนนี้ วันนี้งั้นเราต้องขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนหลักของรายการเราก่อนครับ ขอบคุณด้วยนะครับกับทางบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครแล้วก็ดีออกไซด์นะครับ ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระผู้ชงนะครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดนี่ครับก็มีท่านกรรมการเข้าไปควบคุมดูอยู่ครับนี่ครับก็เกิดอุบัติเหตุแล้วครับทำให้ ที่ผูกกระจับมันหลุด เพราะฉะนั้นก็เนี่ยครับแก้ไขกัน มีขอบคุณนะครับกับเครื่องดื่ม M150 ครับน้ำมันตรากุ้งคู่แก้เคล็ดขัดยอกแมลงสัตว์กัดต่อยอาการคันผลิตจากประเทศสิงคโปร์นะครับ แล้วก็เรียนแจ้งกับท่านผู้ชมเลยนะครับ ในวันพุธที่ 28 มิถุนายนนี้ครับก็รายการมวยสากลนัดใหญ่เลยครับ เป็นการชกป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกของสภามวยโลก WBC โอ้นี่ครับท่านผู้ชมชาวต่างชาตินี่ครับ แน่นขนาดเลยนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับเขาบอกว่ามาเมืองไทยอยู่กรุงเทพไม่มาชมมวยที่ราชดำเนินนี่ถือว่ามาไม่ถึงเมืองไทยนะคุณติ๊บนะ
เอาละครับตามกันต่อครับ ถึงเมืองไทยก็ต้องดูมวยที่เวทีราชดำเนินแล้วครับเอา ศึกเพชรยินดีคู่รองแล้วเอาบวกเข้าไปครับ พี่แจ็คเพื่อนโปรโมเตอร์ เมืองลาวขยับเดินเข้าไปแม่พอมีปัญหาเรื่องเครื่องป้องกันพอลงไปผูกแบบนี้ที่ทำให้พี่แจ็คได้หายใจยาวๆครับออนแบบนี้ได้เปรียบแล้วครับ
ออกหมัดหลุดไปออกแข้งหลุดไปหลายจังหวะนะครับเมืองลาวถ้าหลุดแบบนี้นี่ พี่แจ็คสถานฟ้าก็จะเลือกแล้วออกนะครับแต่นี่เป็นเพียงยกที่3เท่านั้นครับเหลืออีก30วิครับแข้งมาโอ้โหซ้าย
โอ้โห
เตะเอียงเลยครับพี่แจ็ค
โอ้โหนี่ครับ ว่าดูเมืองลาววันนี้แกตั้งใจอยากจะแจ้งเกิดแล้วก็อยากจะละโอ้ย้นี่ครับโอ้โหแม่เมื่อกี้
โอ ย หวาดเสียวทั้งคู่เลยพี่บอล
ใครถึงก่อนเนี่ยคนนึงแม่คนนึงเขี่ยขาหน้าคนนึงมาทิ้งมาทั้งไหล่เลยโอ้โห
ต่อยหมัด ได้แค่เฉียวเฉียวครับได้ลุ้นได้เฉียวเท่านั้นครับเอาพยายามต่อ เราเข้าไปเพียงเข้าไปกดดันรุ่นพี่ขยับซ้ายไม่ได้ต่อยหมัดขวาไปก่อนครับใน
พยายามจะตี ตีคืนมาครับเจอพี่แจ็คกดแขนไว้ครับ
ถ้วยทองครับมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอา โอ้โห เดี๋ยวได้ใช้ยาหม่องแล้วครับพี่บอลครับบวกกันแบบนี้ครับเล่นกันหนักๆแรงๆแบบนี้แม่จุดเปลี่ยนของยกที่แล้วคือการลงไปผูกกระจับนั่นแหละครับให้สถานฟ้าได้พักครับยกนี้เมืองลาวครับเร่งเกมเอาความสดเอาความหนุ่มปลดเข้าไปเพื่อชัยชนะนัดแรกในรอบไล่ไฟของเขา
แม่เวียงไปเวียงมาแต่ว่าดูทรงมวยจะหลวมนิดนึงครับเมืองลาวอ้าว
โอ้หมัดขวา
หมัดขวาทิ่มได้ตี มาต่อเนื่องไหมถ้ายังไม่ต่อเนื่องกรรมการธงชัยแยก
ดูครับโอ้เดินเร็วแล้วครับดุเลยครับเมืองลาวมานักชกจากสปป.ลาวแต่วันนี้บอกมาจะมาแจ้งเกิดใจกลางเมืองที่ราชดำเนินครับได้ไหมได้ได้ไหมได้โอ้โหดูพี่แจ็ค
โอ้ยศอก ทิ้งของ
ดูพี่แจ็คมานิ่งนิ่งมากพี่แจ็ค เสียบเข้าไปมาเข่าสู้กัน
โอ้
วงในกรรมการธงชัยแกะแยกมาก่อนครับ
พยายามจะเร่งจะบี้ขยี้ให้อยู่ในยกนี้นะครับรุ่นน้องครับไฟก่อนสถานฟ้าแจ้งเกิดเพราะชนะเมืองลาวครับวันนี้ครับเมืองลาวยังไม่พบชัยชนะอยากจะแจ้งเกิดกับรุ่นพี่บ้างเดี๋ยวต้องดูครับแม่รัดเอวรัดใต้ปีกบินตีหักเททิ้งทำได้แล้วทำได้คนเดียวแล้วมีราคาครับแม่สถานฟ้า
ลูกท่าไม้ตายของพี่แจ็คครับ ลุกขึ้นมาตื้อต่อ หักมาโอ้โห
โอ้โห
แม่เจอเข่าเสยไปครับเมืองลาวเดินหาตัว พยายามจะไล่ต้อนโอ้เนี่ยครับแม่แต่การเข้ามวยของเมืองลาววันนี้ครับดูขาดขาดเกินเกินครับ
โอ้โห
นี่ครับเหมือนจะรีบจะเร่งเกินไปแล้วครับพี่แจ็คเห็นหมดเลยครับ
โอ้โหโดนนะโดนนะหมัดโดนนะ
ดู โอ้โห มาพอจังหวะจะเข้าทำมันก็ยัง มาทำได้ไม่มีลูกต่อเนื่องครับเมืองลาวนี่ครับพี่แจ็ครวบไว้รวบไว้มาดูโอ้โหวันนี้ปวดหัวเลยครับเมืองลาว
นี่แหละครับลูกเก๋าอย่างที่ออสบอกครับพี่แจ็คครับเก๋าไม่จริงเป็นเพื่อนโปรโมเตอร์ไม่ได้ครับเอาดูลุยต่อเมืองลาวเด้งตีเข้าไปบินตีเข้าไปพยายามจะบดบี้ขยี้แหละครับแต่ว่าเจ้าแจ็คสถานฟ้านี่ใช้ความเก่าครับตอนนี้ประคองตัวคอยโต้คอยเอาคืนไม่ให้เสียเปรียบในทุกๆจังหวะเมืองลาวยังหยุดไม่ได้ครับออสปลายยกสี่
ตีไปตีมาตีไปตีมาครับบิดกันไปบิดกันมาใช้แรงกันเยอะเลยครับอีก25วิปลายยกที่4ครับอ้าวชุดสุดท้ายใครจะทำได้ครับพี่แจ็คใช้ฝีมือเมืองลาวขยับหาช่องหมัดโอ้โหแกเหวี่ยงมาจากนครพนมเอาซ้าย
โอ้โหมัด หวาดเสียว
เอาแข้งขวาคืน
โอ้โห
โอ้โหดูครับว่านี่ครับพยายามไล่ต้อนให้สถานฟ้าติดมุมติดเชือกโอ้โหแต่ว่าแกก็แม่เดี๋ยวออกซ้ายเดี๋ยวออกขวาครับมาวันนี้ยังไล่ไม่จนครับเอาวิ่งเลยครับเมืองลาววิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปกำปั้นโอ้ย
บอมโอ้โห หมดยกก่อนแม่
คุณเต้นรถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือ2ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจต0863557893เอาตามกันต่อเลยครับยกสุดท้าย
โอ้โห
อันนี้ครับเกมเดือดเดือดเดือด
เอาครับมาเมืองลาว3 นาทีนี้ลุยแหลกบุกเข้าไปไม่ใส่ใจไม่สนใจแล้วบัดขวามาครับแม่ต่อยได้หน้าสาสถานฟ้าต้องกด
โอ้โหเอาละครับเอาละครับ3นาทีสุดท้ายบีบหัวใจครับจะไปไหนครับเพื่อนโปรโมเตอร์กางเกงสีแดงสถานฟ้าซ้ายเมืองลาวคืนโอ้ยคู่นี้ใครได้ชุดแจ่มๆนี่มีสิทธิ์สูงเลยครับ
โอ้นี่ครับ มา นี่ต้องขายต้องโชว์นะครับแหมทั้งคู่เลยครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์มันคู่ขี้เหลือเกินโอ้ดูครับกรรมการธงชัยดึงออกมาก่อนกลางเวทีมาเมืองลาวก็ไม่สนครับเดินเปิดเกมเข้าไปแต่ว่าพี่แจ็คมาเวลาแกโตก็เห็นเข้าตากรรมการเหมือนกันครับ
แม่จังหวะล็อกเอวรัดใต้ปีกดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าแกอาศัยความไม่มีอะไรนะครับพลิกตัวหมุนดันเข้าเชือกแล้วตีแปะเอาเหลี่ยมเอาทรงครับพี่แจ็คเก๋าจริงๆก็เอาดูเมืองลาวยังไม่หยุดครับลุยเข้าไปขยับเข้าไปกดดันครับปีกเข้ามุมแคบไปขวาค้อมไป ยังไม่หยุดครับลุยเข้าไปหัวใจรู้แล้วชั่วโมงนี้แข้งขวา
เดินตัดเวทีต่อยท้อง ตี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 
ไอ้โอ้โห
เอาละครับแบบนี้เชื่อว่าแฟนมวยน่าจะมองไม่ออกครับแฟนมวยทั่วประเทศน่าจะมองไม่ออกครับ
ผลออกมายังไงยังไม่รู้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีแค่2ภาคแบบนี้เลยครับภาคที่3เชื่อว่าอาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับ นี่ครับ ฝ่ายแดงสถานฟ้าทรงเด่นรถบ้าน น้ำเงินเมืองลาวเกียรติธงยศครับเหลืออีกประมาณ1นาทีครับ โอ้ก็กลัวจะหลุดจะหลวมด้วยกันทั้งคู่แหละครับ ดู นี่ครับชูมือมั่นใจมากครับเมืองลาวพี่แจ็คก็ยืนคุมทรงมวยสวยเหมือนกันนี่ครับ ส่ง นี่ครับส่งสายตาบอกพอแล้วพอแล้วพอแล้วผมก็มั่นใจคุณก็มั่นใจครับเดี๋ยวดูพี่หรือน้องคุณติ๊บ
มาลุ้นกันละครับวันนี้ถ้าเป็นวันของเมืองลาวครับเขาจะสะกดคำว่าชนะเป็นแล้วก็พบเจอกับชัยชนะไฟแรกในรอบเกือบ10 ไฟของเขาครับแม่ต้องบอกว่าฟอร์มนี่สะดุดมาครับขณะที่ทางด้านของสถานฟ้าครับถ้าวันนี้ชนะจะเก็บชัยชนะไฟที่2ติดต่อกันกับนักชกคนเดิมครับเอาน่าสนใจมากครับบอส
ลุ้นไปพร้อมๆกันครับอยู่ที่กรรมการ3ท่านด้านล่างที่ให้คะแนนนะครับชนินเทพสุพรรณสาตาสุภาไสยและก็จิรศิลป์ศรีละรัศกุลครับนี่เป็นคู่รองอีกหนึ่งคู่ไฮไลท์ของวันครับสถานฟ้าเมืองลาวภาคที่2จบลงแบบไหนนับถอยหลังนะครับเหลืออีก5วิสุดท้ายครับ4 3 2 1เสียงระฆังมาครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
นี่ครับเป็นภาพที่น่าประทับใจแล้วครับรุ่นพี่ครบ5ยกแล้วก็เข้าไปแสดงมารยาทที่ดีครับไปขอโทษรุ่นพี่ครับ นี่ครับ กรรมการธงชัยเดินไปไล่เก็บใบให้คะแนน ว่าตอนนี้ ยังดูไม่ออกเลยครับจะไปทางมุมไหนครับ ว่า ไปทางไหนครับโอ้โหวันนี้ล้างตาได้ครับเมืองลาวเกียรติธงยศนี่ครับโอ้โหเบียดอีกแล้วครับ